สวัสดีครับ อู่พีทีการช่าง ศูนย์ แปด สี่ สอง สาม เจ็ด สาม ห้า แปด แปด ตำบลนายม อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ มารีวิวรถกระบะรีโว กระบะเดิม แต่ทำเป็นดัมอ้าวยกยก ดูครับดูครับ กระบะเดิมครับทำเป็นดัมอันนี้ดัมการเกษตรครับ ขนข้าวโพดขนข้าวขณะนี้ กำลังข้าวโพดกำลังออกนะครับ กำลังเป็นที่นิยมในท้องตลาด โดยไม่ต้องจดใบรับรองวิศวะ ไม่มีใครรู้ด้วยว่าเราทำดัมมาอ่าเอาลงเอาลง นี่คือดัม ใช้กระบะเดิมทุกอย่างเป็นใช้เหล็กราง กระบะดัมพันสองร้อยวัตต์ ยกสี่ถึงห้าตัน ชิวๆครับผม เป็นไงล่ะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ